นี่ผมอยากอันนี้ เสียงดังมาหรือเปล่า โอเค ผมอยากทำเซตอันนี้เซตพลังงานลดช้า นี่ตอนนี้ครับวิปครีมพลังงานลดช้า 17% แล้วก็นี่ อะไรนะหมากฝรั่งสมองสักอย่างชื่อไทยผมจำไม่ได้นะ 15% แล้วก็ <laughs> สมบัติตามมีตามเกิดนะนี่ 3.4 3.4 แล้วก็กระป๋อง ผมไม่มีมากกว่านี้แล้วอะ อะไรพลังงานลดช้าอีกอ่ะ ช่างมันเล่นลดช้าสุดแล้วกันก็อีก2อ่ะผม ที่บอกไปนิดนึงแล้วกัน นิดนึง เฮ้ยเน็ตจานโอเค บอก3ครั้งพอนะ ตังค์ยังไม่ค่อยมีอยู่ครับ โอเค นี้รวมกันก็3บวก3บวก2แล้วก็คือเป็น8 6บวก2 8 27อันนี้15นะสัญญา15ก็30ก็เต็มคำว่า38ส่วนผัด2หรอผัด2จริงๆไม่ต้องสนใจก็ได้เพราะจริงๆเราอยาก พลังงาน ให้มันอยู่นานๆ ก็ไม่ต้องสนใจนะแต่ผมอยากรู้ว่าเซนเนี่ยมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนมาถึงด่านท้ายไม่เอาที่ผมอยากรู้อะ ฉะนั้นผัด2ไม่ต้องสนใจแต่ว่า ชอบฝากไว้คำๆอาจจะไม่ได้ปล่อยมันเนาะ เอางี้กันผมอยากให้ทุกคนทายถึงแม้ด่านท้าย สมบัติแค่นี้ กด fast start นะแล้วก็ booster นะครับเป็นพลังงานลดช้าลง โอเคคือผมก็เล่นๆอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้นะ ผมก็เลยรีบเข้าเกมมาเลย โอ้โห หน่วงมากครับ boost พลังงานลดช้าครับก็เป็น 15% นะแล้วก็คือมันจะมี15แบบบวกคะแนน 15% กับพลังงานลดช้า 15% อันนี้คือเหรียญ2เท่านะ15ไอ้ที่แบบพลังงานลดช้าผมจำว่ามันจะเป็น <laughs> คือมันจะเป็นล็อกกะหรี่เนี่ยผม มองว่าเป็นลูกคนนะไอตัวอักษรตัวแรกคืออะ โอเคเซตนี้เนาะ ทุกอย่างครบไหม โอเค รวมกันน่าจะเท่าไหร่ไอ้ช่างมันเดี๋ยวผมค่อยรวมอีกทีนึง โอเคเริ่มเลยฟาตาอ่ะทุกคนทายถึงด่านท้ายไหม ถ้าเกิดชนแม้แต่ครั้งเดียวผมจะรีใหม่เลยนะ แล้วผมจะตัดคลิป โอเคไหม คือที่มาเล่นด่านแรกนะครับเพราะว่าด่านแรกมีทั้งหมด11ด่านเนาะแล้วก็พลังงานลดช้าที่สุดนะที่ผมรู้มา หรืออาจจะไม่จริงก็ได้ โอเค มันก็ไม่มีอะไรครับวิ่งเรื่อยๆก็แค่แบบอยากรู้อยากลอง ทายเล่นๆ ทุกคนผมมาใหม่ละติดเล่นไปหน่อย สไลด์หยอกๆมันดันชนจริงขึ้นมา <laughs> ไม่อยากชอบเลยเสียเวลาละ แล้วก็เปลืองเงินครับซื้อวอเตอร์ลีกว่าจะเจอ คิดหนักเลย ตะกี้ใช่ไหม มันหน่วงๆนิดนึงฮะหน้าจอเครื่องก็ร้อนครับ แบบพยายามเต็มที่ครับ คือจริงๆอ่ะตอนที่ผมเล่น ตอนนี้แบบเพิ่งโหลดมาเล่นผมก็เล่นเซตประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้ เพราะว่าเราต้องเล่นแบบ เอาเงินครับฟาร์มเงินแล้ว ฟาร์มประสบการณ์แล้วก็เล่นเซตอื่นๆแล้วต้องวิ่งวนไปก็น่าเบื่อนิดนึงครับมาช่วงแรกไง ได้จอเก็บตังค์แล้วเก็บตังค์มาเรื่อยตอนนี้ผมก็เน้นเก็บตังค์นะ เพื่ออัพตัวนู่นตัวนี้นะครับ ผมไม่อยากขึ้นมาแล้วไทม์เลยอะ โหลดข้ามแล้วกันนะ เพราะเราเน้นถึงด่านท้ายครับไม่ต้องเสียเวลาไปก็ได้ เงินก็เก็บแป๊บผมไปได้ อนาคตนะครับผมก็อยากมีคุกกี้ครบทุกตัวสมบัติครบสัตว์เลี้ยงครบนะครับก็คือผมก็ไม่ได้โปรนะนี่แบบเล่นแบบบริสุทธิ์เต็มที่ 100% เราก็จะโปรไปแบบไม่สนุกเอาเปล่าๆอารมณ์ประมาณว่าเป็นเกมแนวฟาร์มที่แบบถ้าเกิดเราโกงแล้วแบบ เฮ้ยมันสนุกด้วยการฟาร์มแล้วถ้าเกิดไม่ได้ฟาร์มมันหนุกอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆประมาณนั้นที่ผมคิด นี่ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรพิเศษ อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ก็คือเน้นฟาร์มแก้ฟาร์มเงินนะแต่ว่าก็เริ่มมีการเก็บข้างในแล้วครับเพราะว่าคือผมก็เริ่มไปเอาเงินเนี่ยไปซื้อพวกคุกกี้เนาะแล้วก็อัพเอาไว้นี่ผมก็เล่นถั่วแดงเนาะผัดได้เจ้าป่า ก็คือเราไปทำแต้มแต่ละด่านมันได้มัน คือ มันเป็นเหมือนแรงไหมที่แบบมันถ้าเกิดรีซุกมันจะรีวันจันทร์เนาะหรือวันจันทร์วันพฤหัสไม่ดิ วันอาทิตย์วันพุธ คือมันมีอยู่2วันนะอะ แล้วแบบมันจะรีได้แต้มแล้วมันไปซื้อของตัวได้ของที่ผมเล็งไว้ตอนนี้คือเป็นตัวสมบัตินะครับก็คือผมไปหาสมบัติเรื่อยๆสมบัติผมก็มีเท่านี้ ส่วนก็กล่องอยู่เลย ผมก็เนี่ย สนใจมัฟฟิน3ชิ้นนะเพราะว่ามันได้มาแล้ว2อะ ป่องวีต้าผมมีแค่1นะแต่ว่ามีสักป่องก็ยังดี ตอนนี้ก็เก็บเรื่อยๆครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้ขยันเล่นเลยค่ะนะ อาจจะแบบเบื่อๆบ้างแบบขี้เกียจเล่นบางทีก็อาจจะไม่ว่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เล่นเกมอื่นอยู่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ ว่ามันทำพลังงานแล้วชาร์จสูงๆให้ดีกว่า แล้วก็เลยมาเล่นครับ โอ้ยเครื่องร้อนเน็ตก็ไม่ดี โอเค ตอนนี้ด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันด่านที่5เหรอหรือ4มันด่าน11นะครับด่านท้าย อย่าลืมทายนะว่าถึงไม่ถึง แต่ผมไม่น่าถึงนะฮะ ด่านท้ายกับแค่นี้ มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับพลังชีวิตมาเสริมอ่ะมันมีแค่แบบพลังงานช้า นี่คือลดสูงสุดที่ผมทำได้นะ โอเคขวดเลือดต้องไม่พลาดสักขวดแล้วก็ต้องไม่พลาดชนด้วยครับ ชนผมออกเลย ชน10 รอบก็เล่น10 รอบมันหัวใจน่าจะหมดก่อน อุ้ยกระตุกอ่ะโอ้โห ไอ้กระตุกมันทำให้ผมชนนะเฮ้ย ผมควรทำให้เครื่องหายร้อนก่อนเพราะ ผมเพิ่ง Summer Story เพิ่งเล่นมานะมันก็เลยยังอุ่นๆอยู่ พออัดจอปุ๊บเรียบร้อยร้อนง่ายเลย โอเคทุกคนบอกไม่ถึงหรอก มันเพิ่งด่าน7อะเลือดจะตายแล้ว ถึงพลังงานลดช้ามากก็เถอะ แต่มันก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มเลือด แบบแค่หดเลือดตามด่าน หรือว่าถ้าเกิดเราเล่นเซตนี้แต่ว่าเราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงล่ะเป็นแบบก็ชาดำเป็นหัวใจอะไรเงี้ย ก็ไม่แน่ เราช้าก็เต็มที่แล้วแต่เรามีชุบอยู่นี่หว่าแต่ในเพิ่งด่าน7ครับโอ้โหตั้ง4ด่าน เอางี้แล้วกันอนาคตนะครับถ้าเกิดผมยังเล่นอยู่แล้วก็เรามีของมากกว่านี้ผมจะเล่นเซตนี้นะแต่อาจจะเปลี่ยนสมบัติครับแบบสมบัติดีกว่าเดิมอะไรเนี้ยแล้วผมก็มาเล่นเป็นแบบมัฟฟิน3ชิ้นหรือแบบน้ำผัก3ชิ้นอะไรก็โอเค อนาคต ถ้าผมไม่ลืมผมสัญญาจะมา ผมสัญญาแล้วว่าจะมา ถ้าไม่เลิกเล่นไปก่อน <laughs> โอเคครับเชียร์มาช่วยครับ ถ้าเกิดไอ้พวกนี้มาช่วยแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลของตัวละครอะที่แบบ มันเรียกอะไร skill pass เหรอที่มันจะมาช่วยเราอะ มันเกี่ยวตามเลเวลคุกกี้ไหมเพราะว่าเชียร์ผมก็เวล1ตอนนี้ด่าน8นะครับ ผมส่งเชียร์มันช่วยไม่ช่วยไม่เยอะอะไรหรือแบบ มันเวลไหนก็ขึ้นมันก็ช่วยแค่นั้นหรือเปล่า แล้วก็ช่างมาเถอะอันนี้เราโฟกัสกับปัจจุบันก่อนนะครับก็คือเรา <laughs> จะตายแล้วแต่มีชุบ2รอบนะจากมัฟฟินนะครับชุบประมาณ30 ถึง 40หน่วย ว่าเวลก็เท่านั้นนะเนาะ วิวัฒน์ก็ไม่วิวัฒน์บวก3บวก4อยู่เลยครับสมบัติผม ส่วนใหญ่ก็บวก3นะเพราะว่ามันตี1 ถึง 3มันติด 100% ป่ะผมถูกก็ตีแล้วก็มันก็ติดอยู่ตลอดผมก็เลยโอเค สมบัติจะใช้ก็อย่างน้อยผมบวก3ไปก่อนเพิ่มนิดนึงก็ยังดี ไม่มีปัญญาบอก9ผมกว่าจะติดโอ้โหเปลืองตังค์ อย่าหิวกล่องลูก โอเคนะครับข้อสรุปนะครับก็คือไม่ถึงนะครับอยู่ด่านนี้เอง ด่านแป๊บนึงนะ ด่าน8แล้วด่านนี้ แต่ว่าผมวิ่งเจ้าป่าดีไหม เอาไหม อุ้ยอ้าว <laughs> โบนัสไทม์เฉย โบนัสหมีซะด้วย เน้นเก็บตังค์เนาะไม่ได้เน้นคะแนน โอเค เจ้าป่าผมว่ายังไงก็ถึงครับตัวระยะทางอยู่แล้ว เผื่อมีใครอยากเห็นด่านท้ายให้เห็นแป๊บนึง โอเคครับชุบรอบแรกนะครับผม แล้วก็ถึงขวดเลือดนะถึงด่านรองท้ายใช่ไหม กระดานรองท้ายปะ โอ้โหไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แต่โอ้โหด่าน9แล้วก็ด่าน10แล้วค่อยถึงด่านท้าย เฮ้ยผมก็เริ่มไม่แน่ใจนะเจ้าป่าจะถึงไหมเนี่ย เอ้ยแต่ยังชุบอีกครั้งนึงเฮ้ยมีโอกาสเดี๋ยวรอดู ผมอาจจะไปซื้อแวมไพร์นะแล้วก็วิ่งไปถึงด่านท้าย แวมไพร์ผัดเจ้าป่า สัตว์เลี้ยงอาจจะเป็นแบบหมากฝรั่งอะไรเงี้ย คือแบบหมากฝรั่งมันเป็น A ได้ครับมันเลยหาง่าย อัพง่าย โอเคครับชุบรอบสุดท้ายนะครับ ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของด่าน9นะครับ ด่านหน้ากระดานรองท้ายแล้วกระดาน10ด่านท้ายก็11โอเค จะดับแล้วยายจะดับแล้วลูกยายจะดับแล้ว โอเคเจ้าป่าลงมาครับ ไม่พลังไม่เหละก็เล่นยากนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้อยู่ ด่านไม่ได้ยากมากครับถ้าผมไม่โลกไม่แหลกนะ เสียเชิญมาเลย ไม่อยากรีมาใหม่แล้ว มันจะถึงไหมเนี่ยเลือดเท่านี้ ถึงคุก โอเค โอเคครับเชียร์มาช่วยเยี่ยมมาก โอเคเข้าสู่ด่านรองสุดท้ายครับ จะป่าไป ไม่มีรถไฟมีรถไฟไหมไม่มีฮะ โอเค ผมน่าจะไม่ น่าจะ ได้กลับมาเล่นก็คือน่าจะไม่เคยมาด่านรองท้าย โอเคผมว่าถึง ยังไงซะเราก็เล่นเซตพลังงานแล้วใช่แล้ว ถึงมันจะไม่เท่าชูครีมโอ้วิปครีมมันชื่ออะไรนะ โอ้ยเสียชน แต่อย่างน้อยพวกสมบัติสัตว์เลี้ยงแล้วก็ booster นะครับมันก็นำหนุนแล้ว โอเคอู้จังหวะสวยมากครับ นี่มันดู skill มันดูสั้นๆอ่ะ เลยไม่แน่ใจว่าเพราะผมไม่อัพเวลชูครีมไม่อัพเวลโอ้ไม่อัพเวลชีสเค้ก กับเชียร์เลหรือเปล่า ถึงไหมเนี่ย เฮ้ย ถึงอะเนาะ ถ้า skill ทันอะถึง โอเคผมว่าทันเลือดเราลดช้าครับ ถึงใช่ไหม โอ้โหบรรทัดไม่อยากขึ้นเท่าไหร่ครับ แต่มันไม่ต่างจากบังคับขึ้นแหละมันลายกระโดดอะ โอเคเงินเราจะครบหมื่นแล้วนะ ครบยังครบยังโอเคหมื่นแล้วนะครับโอเคเล่นลูกไฟได้ บูทแต้มหม่อมคำครับ ตอนพวกตอนแต้มอันนี้ผมก็จะใช้เป็นถั่วแดงนะผัดเจ้าป่าโอเคเรามีแค่นั้นนะแต่อนาคตเดี๋ยวผมก็ซื้อเพิ่ม โอเคถึงนะครับ โอ้โหวิปครีมดูทรงตัวเดียวจะไม่ถึงฮะ หรือมันจะมีเอ้ย เอ้ย โอเคโอ้โห โอเคหาได้แล้วครับ แป๊บนึงขอเงียบนิดนึง ผมไม่รู้ด่านนะ โอ้โห น้องขอกล่อง โอ้โห กล่องก็ไม่ได้ โอ้โห โอเคนะครับ ขอ 10,000 XP อ่ะ บทสรุปไม่ถึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมบัติผมดีกว่านี้ มัฟฟิน3ชิ้น น้ำผัก3ชิ้นมันจะถึงไหม แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ ที่เรามีอยู่เท่านี้ ไม่ถึง ตายด่านเก้า ด่านเก้าครึ่ง โอเค ในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดเรามีเซตที่พร้อมกว่านี้ก็คือ ก็จะมาลองใหม่ โอเค